สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bright Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีการลงทะเบียนของอุปกรณ์ที่เป็นของ JBL นะครับทั้งหมดเลยนะฮะว่าทำยังไงบ้างนะครับ ข้อดีนะครับเราสามารถลงทะเบียนและได้รับประกันเพิ่ม 3 เดือนนะครับแรกนะครับให้เรามาดูที่ซ้ายมือข้างบนนะครับ ด้านล่างของโลโก้นะครับผม จะเป็น QR code สำหรับการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนผ่านไลน์เพิ่มประกัน 3 เดือนครับผม เดี๋ยวเราหยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงสแกน QR code นะครับ พอสแกน QR code เนี่ยฮะให้เราส่องไปที่ตัว QR code ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีลิงก์ Line นะครับ เด้งขึ้นมา ของผมเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเคยมี Account อยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะ เวลาผมลงอุปกรณ์เครื่องใหม่เนี่ยผมไม่ต้องไปกรอกข้อมูลใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆซื้อมาใหม่นะครับ ที่ไม่เคยใช้อุปกรณ์ JBL เลยนะครับ ก็จะต้องทำการลงทะเบียนใหม่นะครับ ไม่ยากก็แค่ใส่รายละเอียดของเราไปนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปพอเรา register เสร็จแล้วก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาโชว์ให้เราดูแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วทีเนี้ยขั้นตอนเนี้ยเรากำลังจะทำการลงทะเบียนอุปกรณ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับเขาจะแจ้งให้เรากรอกเลข serial number หรือนะครับ ให้เราเอากล้องเนี่ยฮะถ่าย serial number ไปเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะให้AI ทำการประมวลผลนะครับ ว่าอันไหนที่เป็น เลข serial number นะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งสักครู่หนึ่งนะครับขอเร่งสักครู่หนึ่ง เราได้แล้วนะครับ เราก็เอามือถือเนี่ยฮะ ถ่ายรูปได้เลยนะครับ เข้าไปที่ เดี๋ยวถ่ายเสร็จมันก็จะลิงก์เข้าไปที่ห้องไลน์ให้เองนะครับ ความสุดของมันผมว่า ถ่ายแค่ทีเดียวนะครับ คือ ตัว AI เนี่ยเขาก็อ่านตัว serial number มาให้เลย อันนี้ผมว่าสุดยอดจริงอันนี้ รอตัวแอปอ่านรายละเอียดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นรายละเอียดให้เราขึ้นมาเลยว่า เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ เป็น serial number อะไรนะครับ รายละเอียดของผลิตภัณฑ์เรานะครับ เป็นอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดตกลงได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือลงทะเบียนกันไม่ได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้ว สวัสดีครับ